คลิปนี้เรามาทำมันแกวผัดไข่ vegan กันค่ะ อันนี้คือเต้าหู้นะคะ แต่ว่าเราสามารถทำให้มีความคล้ายไข่ได้นะคะ โดยมีวัตถุดิบที่เป็นพระเอกเลยก็คือเกลือดำหิมาลัยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เฟิร์นอยากจะแนะนำวัตถุดิบเกลือหิมาลัยนะคะ ตัวแรกคือเกลือชมพูค่ะ มีธาตุเหล็กสูง โซเดียมต่ำกว่า แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็มีรสเค็มกลมกล่อมค่ะ ส่วนเกลือดำหิมาลัยนะคะ มีแร่ธาตุกำมะถันสูง มีโซเดียมต่ำกว่า แล้วก็มีกลิ่นคล้ายไข่นะคะ ทำให้เราเนี่ยนำมาทำเมนูนี้ได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่หัวหอมใหญ่นะคะ จะทำให้เมนูนี้นะคะ มีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ ใช้หัวหอมใหญ่นะคะ ครึ่งหัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ ของเชฟนะคะ ที่เขาจะทำกันนะคะ ทำให้เราซอยหัวหอมได้ง่าย แล้วก็เล็กนะคะ มีขนาดสม่ำเสมอกันค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุดิบมันแกวนะคะ เฟิร์นจะใช้ทั้งหัวนี้เลยนะคะ มันแกวเนี่ยจะมีรสหวานจากอินูลินนะคะ ซึ่งร่างกายเนี่ยไม่สามารถเผาผลาญได้ จึงเหมาะกับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นเบาหวานค่ะ อีกทั้งนะคะ มันแกวยังมีไฟเบอร์สูงนะคะ จึงมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย ช่วยป้องกันท้องผูกได้ดีค่ะ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หรือว่าบางคนจะชอบเอามาขูดให้เป็นเส้น หรือว่าหั่นให้เป็นเส้นก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่แครอทด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็บางๆหน่อยค่ะ อันนี้เป็นพริกหยวกเม็ดเล็กนะคะ ก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็เพิ่มความเผ็ดนิดๆ แล้วก็ความหอมค่ะ จะใช้สองเม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ เราจะซอยไว้สำหรับโรยใส่ทีหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าทาน แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับมันแกวผัดไข่ vegan ของเราค่ะ จากนั้นนะคะก็ซอยผักชีไว้สำหรับโรยหน้าด้วยนะคะ เมนูนี้เป็นอาหารแนวอาหารไทยนะคะ เราก็จะมีผักชีต้นหอมนะคะ เป็นตัวตกแต่งของเราค่ะ มาถึงนางเอกอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเต้าหู้นั่นเองค่ะ อันนี้เฟิร์นใช้เต้าหู้หนึ่งก้อนเลยนะคะ เป็นเต้าหู้ชนิดนิ่มนะคะ ก็จะนำมาบี้ด้วยมือแบบนี้ค่ะ จะมีลักษณะคล้ายไข่แบบเป็น egg scramble นะคะ เฟิร์นจะทำเหมือนกับว่าเป็นผัดไข่นะคะ ก็จะทำให้ texture ของเต้าหู้นะคะ มีความนุ่มแล้วก็มีความละมุนมากขึ้นค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมพร้อมวัตถุดิบทุกอย่างแล้วนะคะ นั่นก็คือเต้าหู้ของเรานะคะที่บี้ไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมใหญ่พริกนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือถั่วลูกไก่นะคะ ตัวนี้ก็มีโปรตีนสูงนะคะ แล้วก็รูปร่างน่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆ เครื่องเทศต่างๆนะคะ แล้วก็มันแก้วแครอท ต้นหอมผักชีนะคะ ก็ที่เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดจนหอมนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ตามด้วยมันแกวแล้วก็แครอทเลยนะคะ ผัดให้พอสุกค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วลูกไก่ อันนี้เป็นถั่วลูกไก่ที่ต้มไว้แล้วนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ผักสุกนะคะ ทั่วถึง ถั่วลูกไก่นี้นะคะ เพื่อที่จะให้รวดเร็วในการทำอาหาร vegan นะคะ เราสามารถต้มแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซนะคะ ไว้ได้เลยนะคะ เวลาเราจะทำเมนูอะไรนะคะ เราก็นำออกมาทำเมนูต่างๆได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เช็คว่าแครอทนิ่มหรือยังนะคะ พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยเต้าหู้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผงปาปริก้านะคะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ แล้วก็ผงกระเทียมพริกไทยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเกลือดำแล้วก็เกลือชมพูค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติเค็มกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นไข่ให้กับเต้าหู้ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นเมนูมันแกวผัดไข่ vegan นะคะ ซึ่งไข่ vegan ของเราเนี่ยก็หมายถึงเต้าหู้นั่นเองค่ะ โดยที่มีกลิ่นไข่จากเกลือดำหิมาลัยค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกหยวกที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ผัดให้พริกพอหอมแล้วก็นิ่มสุกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ พริกจะได้มีความกรอบค่ะ เราก็ชิมรสนะคะว่าชอบรสหรือยัง ถ้ายังไม่ชอบนะคะ หรือว่าอยากจะให้มีรสกลมกล่อมของซีอิ๊วขาวมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถเติมซอสถั่วเหลืองได้ค่ะ เติมจนกว่าจะอร่อยพอใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลืองนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เราก็ผัดจนมีความแห้งพอสมควรนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งไว้โรยทีหลังแต่งหน้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ อันนี้สามารถทานได้หลายมื้อเลยนะคะ แล้วก็หลายคนด้วยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นทำไว้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ก็โรยต้นหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ ทานกับน้ำปลาพริก vegan นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆผู้ติดตามนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนช่องของเฟิร์นนะคะ For Fern for Fun ค่ะ ให้มีกำลังในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อเกลือหิมาลัยจากเฟิร์นได้นะคะ เฟิร์นทำแบรนด์ขายสินค้าออนไลน์นะคะ ชื่อว่าบ้านสวนนาล้านดาวค่ะ สินค้าขายดีตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกลือหิมาลัยนะคะ มีทั้งเกลือดำแล้วก็เกลือชมพูค่ะ เป็นเกรดที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งบำรุงสุขภาพนะคะ แล้วก็นำมาประกอบอาหาร แล้วก็นำมาทำข้าวของเครื่องใช้นะคะ ที่ใช้ดูแลตัวเองจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครอบคลุมในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เป็นเกลือหิมาลัยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่นำเข้ามาจากปากีสถานนะคะ ซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดของเกลือหิมาลัยนั่นเองค่ะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ อยู่ที่ description box ด้านล่างแล้วนะคะ เป็นลิงก์แอดไลน์นะคะ หรือว่าจะแอดที่ คิว อาร์ code ที่หน้าจอนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องของเฟิร์นมาโดยตลอดเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนั้นๆนะคะ แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเฟิร์นลงคลิปแล้วเนี่ยก็จะไม่พลาดคลิปที่เฟิร์นตั้งใจทำทุกๆคลิปเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ